สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรีนนะครับ วันนี้ผมจะมารับเกมฟรีชื่อเกมว่า N B A ทู เค ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับ หรือจะเลือกข้างหน้าก็ได้นะครับ นี่ไงเกมฟรีนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ นะอย่าลืมไปกดรับนะ คือเป็นเกมแนวเอ่อบาสเกตบอลนะครับผมเกมเล่นบาสเกตบอลนั่นแหละนะครับโอเค ไม่ต้องดูหรอกนะครับกดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดเสียเงินเลยนะครับ แล้วก็รอนะครับผม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กดไปเลยสีเขียวๆ นี่ง่ายๆเองนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับผมนะฮะนี่ไงได้แถมคูปองด้วย เข้าไปที่ library นะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เจอก็พิมพ์ว่า เอ็น บี เอ ได้เลย นี่เกมก็ขึ้นแล้วครับผมก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดเล่นได้ทันทีเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ